โอเคครับทุกคนผมก็สวัสดีทุกคนด้วยยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมเข้าสู่ช่องสุ่มแหลกอีกเช่นเคยนะทุกคนนะก็นะครับผมสำหรับนะครับผมคนที่อืมตอนนี้นะผมพี่ก็อยู่ใน ไอ ดี นะครับผม ไอ ดี เล็กๆ ไอ ดี ของพี่นะก็เพิ่งเริ่มฟาร์มนะผม ไอ ดี ห้าร้อยนะทุกคน นี่นะทุกคนนะอ่าก็ ไอ ดี นี้นะผมก็เป็นผลกิโลนะทุกคนโอ้โห ทุกคนแบบเบื่อป่ะแบบว่าเออ คือขี้เกียจฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยทุกคน คือเวลาฟาร์มก็แบบมีแต่คนมามาแย่งมา มากลั่นแกล้งอย่างเงี้ยทุกคน เออ ทุกคนแบบว่าเบื่อกันไหมทุกคนอืมแล้วแบบของก็ไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ย เนี่ยดูดิไม่มีของอะไรเลยครับผม เนี่ยแล้วดูดิมีคนมาต่อยมีคนมาแบบ จ้องเนี่ยดูดิทุกคน คือจ้องมาทำร้ายเราอย่างเงี้ยโอ้โห โคตรเซ็งเลยเซ็ง วันนี้ก็เซ็งเหมือนกันนะทุกคนคือแบบ ไอ้เชี่ยคือเราจะฟาร์มอะไรเงี้ย เออ แต่แบบมาแกล้งเราเงี้ยทุกคน ก็โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวพี่เราจะพาทุกคนไปหาไอดีที่แบบเทพๆมาใส่ไอ้พวกนี้สิอะไรอย่างเงี้ยทุกคน อืม เดี๋ยวขอส่งก่อนแล้วกันนะทุกคน มา ส่งก่อนพี่สามครับปึ้ง เฮ้ยได้ผลไดมอนด์ทุกคน ว้าว ตัดคลิปก่อนซึ่ง โอเค เนี่ยทุกคนมันคอยจะแบบเนี่ยถ้าเกิดเราแบบสุ่มเงี้ยแล้วมันมาฆ่าเราเงี้ยแบบผลไม่ได้นะทุกคน งั้นป้าเดี๋ยวพี่พาทุกคนนะผมไป หาไอดีที่แบบกันตันเล่นดีกว่าทุกคนไอดีแบบนี้พี่ไม่อยากเล่นละแล้วทุกคนมันไม่มีของไม่มีอะไรเลยนะครับไป ไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าพี่จะได้เป็นผลอะไรมาเล่นนะทุกคนไป โอเคครับทุกคนนะผมตอนนี้พี่ก็อยู่หน้าเว็บเรียบร้อยนะผมก็อยู่หน้าเว็บ Kaido Zone เหมือนเดิมนะทุกคนก็เดี๋ยวพี่จะมาหานะครับผมไอดีที่จะไป ไล่ฆ่าไอ้พวกนั้นนะทุกคน คือแบบมันมาตบพี่พี่ต้องแบบไปนี่หน่อยทุกคน มามาดูกันมาดูวิธีการสมัครเลย สมัครก่อนเลยนะขั้นแรกนะทุกคนก็เดี๋ยวใช้เป็น ซี วี ซี ศูนย์ศูนย์หนึ่งละกันเนาะทุกคนเนาะ โอเค วิธีการสมัครทุกคนก็จะรู้แล้วว่าก็ทางด้านบนก็จะเป็นผู้ใช้นะผมใช้ผู้ใช้นะแล้วก็อันอันที่สองอันที่สามเหมือนกันนะผมเป็นรหัส นะครับสมัครสมาชิกกดสำเร็จไปปุ๊บ โอเคโอเคครับผมก็สำหรับนะผมเว็บนี้ก็จะมี ไอดีให้สุ่มกันเยอะแยะมากมายเลยนะทุกคนนี่นะฮะ ของมากมายไก่กองเลยนะครับผม อืม โคตรเยอะทุกคน ก็มีของให้ซื้อนะผมกดผลมังกรผลดาบยลุ นะผมแล้วก็เป็นไอดีไก่ตันนะผมหลายๆอย่างนะทุกคน แต่ว่านะครับผมวิธีการเติมเงินนะผมอยู่นี่นะทางด้านบน นะครับให้ นี่เลยนะครับ เป็นสว่างเปล่าเนาะสำหรับใครที่เติมสว่างเปล่าไม่เป็นนะผมก็จะมีอันนี้อยู่ เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะ เออเขาเรียกว่าคลิปนะผม ดูคลิปก็น่าจะเติมเป็นแล้วมั้งอืม แล้วก็นะครับผมสำหรับวันนี้นะเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะครับเป็นผลไก่ตรงไก่ตันนะ แล้วก็มันจะเป็นอันนี้เป็นตู้สุ่มนะทุกคน ก็จะมีได้ก็จะมีเสียนะทุกคนต้องบอกไว้ก่อนนะว่ามีได้แล้วก็มีเสียนะครับผม แล้วก็ไอ้พวกนี้มันต่างกับหน้านี้ยังไงนะทุกคน ก็พี่ว่าไอ้หน้าเนี้ยก็อาจจะมีแบบว่าของไม่ดีมากนะครับผมอาจจะมีของอันเดียวแต่ไม่เป็นถาวรนะ อะไรแบบเนี้ยข้างหน้า แต่ว่านะครับผมที่พี่ จะพามาดูนะผมก็ ถ้าเกิดมาสุ่มตรงนี้นะผมมันจะเป็นผลถาวรเนาะ ก็มีโอกาสได้นะแล้วก็มีโอกาสไม่ได้เหมือนกันนี่ครับผมก็นี่ครับผมมีตู้สล็อตผลปีศาจ นี่ครับแล้วก็ตู้ ซี เอส โก คนงบน้อย สำหรับใครงบน้อยแล้วผมเชิญตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ แล้วก็นะผมสุ่มวงล้อ นะครับผมสุ่มวงล้อสุดคุ้มนะทุกคน นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มวงล้อสุดคุ้มแล้วกันเนาะก็แล้วก็เดี๋ยวพี่ไปเติมเงินก่อนแล้วกันนะผมมาเดี๋ยวมานะผมไปเติมเงินก่อนครับโอเคครับทุกคนนะผมก็มาทุกคนก็เดี๋ยวพี่จะมาสุ่มเป็นอันนี้แล้วกันนะทุกคนนี่อยากสุ่มเป็นวงล้ออันนี้นะทุกคน ก็ไปมาดูกันนะพี่จะได้หรือเปล่านะพี่จะไปตบไปพวกนั้นนะทุกคน ไปครับสุ่มเลยครับ แค่นั้นแหละนะฮะ แค่นั้นแหละ โอเค ก็จะได้เป็นกลุ่มกล่องสุ่มรางวัลนะทุกคน ก็นี่ครับรายละเอียดที่เราได้ก็คือเกลือครับอยู่ด้านล่างนะทุกคนโอเคมากันต่อครับผม มากันต่อเลยฮะ อ๋อพี่เติมไปร้อยหนึ่งนะทุกคนก็มาดูนะว่าพี่จะได้หรือเปล่านะทุกคน อ่า โอเค ไปฮะ ครั้งที่สามครับ อืม เฮ้ยทุกคนโอเคพี่ได้ผลเสียทุกคนเป็นผลเสือถาวรนะทุกคนเฮ้ยเอาเรื่องครับปะ เดี๋ยวเราไปดูใน ไอ ดี กันดีกว่าครับว่ามีอะไรนะผมก็สำหรับทางด้านล่างนะผมก็จะเป็น ไอ ดี นะทุกคนเป็น ไอ ดี เลยนะทุกคนเป็น ไอ ดี ก็เราสามารถไปนี้ได้เลยนะทุกคนเราสามารถไปอ่าเอาก๊อปแล้วก็ไปใส่ได้เลยนะครับโอเคไปดู ไอ ดี ครับผมโอเคทุกคนนะผมก็ตอนนี้นะผมพี่ก็อยู่ใน ไอ ดี ไปเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนะผมก็ นี่เลยครับผมเป็นผลเสือนะทุกคน นี่ โอเคก็นี่นะครับผมก็จะเป็นผลเสือ ดูครับผมปุ้ง เป็นไง ไหนครับผม โคตรเท่ครับผมตอนนี้ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะ เฮ้ยเฮ้ยเยอะ นี่ครับผม ปุ้ง โคตรเท่ครับทุกคนนะ ใครอยากได้แล้วผมผลเสือแล้วผมก็ นะครับผมมาเลยครับผมก็ คอมเมนต์เลยครับผมแล้วก็ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะผมสำหรับใครที่อยากได้นะครับผมก็ คอมเมนต์ไว้เลยครับผม เดี๋ยวพี่อ่ะ ใครที่อยากได้แบบนี้นะผมก็เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ ไว้ให้นะผมลองเข้าไปดูกันนะทุกคนนะก็มีประมาณประมาณกี่ ก็ประมาณสี่สิบห้าสิบบาทก็น่าจะได้นะทุกคน นะผมก็ลองดูนะครับทุกคนนะ โอเค ก็ยังไงก็เดี๋ยวพี่ขอตัวไป หาไล่ฆ่าคนอื่นก่อนนะทุกคนนะแล้วเจอกันครับผมวันนี้ก็บ๊ายบายครับ